อ้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเนาะจ้าวันนี้น้องอ้อยจะพาไปเที่ยวหาดน้ำใสค่ะชลบุรีค่ะ พี่น้องเฮาสิแลกบัตรเข้าไปเด้เราไปสายเราจะไม่มีที่นั่งค่ะทุกคนเราเตรียมพร้อมแล้วเด้ก็คือห่อข้าวไปนำพี่น้องหมกปลาซิว เนื้อทอดนะคะ คือสิหลอดทอดแล้วก็ ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ พี่น้องไปกันเลยค่ะ ทุกคนไปเล่นน้ำทะเลไปเบิ่งน้ำทะเลใสๆค่ะ ทุกคน ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศข้างทางไปหาดน้ำใสค่ะพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ วันนี้น้องอ้อยมีตากล้องค่ะทุกคนงามบอพี่น้องเป็นป่าไผ่เด้ค่ะ ถนนกว้างมากสี่เลนเด้อพี่น้องเด้อทางไปเกาะขามเหมือนกันค่ะ ขึ้นเรือเกาะขามอยู่ ทางเขานี่แหละค่ะ มันสิมีป้ายบอกค่ะทุกคน บรรยากาศกสิแนมเห็นทะเลเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยน้องอ้อยมี ตากล้องค่ะ ทุกคนถ่ายภาพให้พี่น้องได้ชมนำกันเนาะค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทุกคนหาดน้ำใสที่ทุกคน อยากมากันนะคะ ทุกคนมีบ้านพักรับรองนำด้วยจ้ะร้อยขึ้นรถโดยสารมานอกจากคนละยี่สิบบาทค่ะ กำลังงามตอนนี้น้องอ้อยกำลังหาที่นั่งก่อนเนาะพี่น้องถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะเรามาหาที่นั่ง ไปเลยค่ะสวยๆเหมาะสำหรับเด็กเล่นน้ำเนาะจ้ะ งามค่ะทุกคน คนหลายแฮงเด้แงนขึ้นสูงเลยเด้เพราะว่าคนหลายค่ะทุกคน ย่างชมบรรยากาศค่ะพี่น้องน้ำอ้อยสั่งตำบักหุ่งไว้ค่ะ ไปกับลูกชายค่ะพี่น้องไปเอาตำบักหุ่งค่ะ เอาแนวกินอย่างอื่นมาละเด้ไปเอาอีกรอบนึงค่ะ เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิโทรมานำเด้ค่ะพี่น้องบ่มีร้านอาหารริมชายหาดเด้อค่ะขยะกะทานเสร็จเอาไปทิ้งค่ะทุกคน ไปกับลูกชายค่ะ เด็กๆปิดเทอมกันแล้วค่ะ ทุกคน คนคนหลายแฮงเด้พี่น้องคนหลายอยู่เด้แต่หาดน้ำใสนี่เหมาะกับเด็กๆเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นทรายหาดที่แบบตื้นค่ะ พี่น้องน้องๆเล่นทรายได้เลยเนาะ ย่างไปไกลเติบอยู่เด้พี่น้องมีร้านค้าค่ะ บักหลายเลือกซื้อได้เลยเด้อจ้า เรื่องเดินยกให้น้ำอ้อยเลยจ้า แดดร้อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คนยังไม่เยอะค่ะทุกคน ได้แล้วทุกคนแนวกินหมกปลาซิวค่ะ ปลาซิวไก่ทอดอาหารได้ แตนลุมค่ะแตนลุ่มแตนลุ่มพี่น้องแตนลุ่มแตนลุ่ม กินข้าวอิ่มแล้วค่ะทุกคนเด็กๆยาย ได้มา เอฟ ซี พายายมาเที่ยวค่ะ พี่น้องพายายมาเที่ยว หาดน้ำใสค่ะ ทุกคน จังสิไปย่างเลาะทะเลค่ะ ทุกคนจะพาทุกคนไปดูทะเลกันค่ะ เราจะไปห้องน้ำกันค่ะ ทุกคนใส่แม่นปะ พาแม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะเพื่อนๆใส่แม่ แมน นี่ที่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ พี่ พยายไปเข้าห้องน้ำค่ะ พี่น้องคนหลายแห้งเลย คนเยอะค่ะ ไอ้ห้องน้ น้องภาษาอีสานได้ไปน้อง ตรงนี้เป็นห้องพักรับรองนักท่องเที่ยวเด้อค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองห้องพักค่ะทุกคน ก็เอารถเข้ามาจอดเลยค่ะ บอกทหารข้างหน้าค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากค่ะพี่น้องไทยสิไกลๆแน่เนาะคนหลายเด้มื้อนี้มันเป็นวันหยุดค่ะ บรรยากาศทะเลค่ะทุกคนไว้หลักมาถ่ายอยู่ช่วงนี้ละค่ะทุกคน เด็กน้อยเล่นทรายค่ะทุกคน
น้ำทะเลสวยๆค่ะ หาดน้ำใส หาดน้ำใสพี่น้อง งามแห้งได้แม่ ฮะ น้ำกะสิ กำลังงาม คนเยอะมาก ทุกคนปะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เบิงทะเลกัน อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักค่ะ เรามา ชมทะเลค่ะหาดน้ำใส สวยมาก อันฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักรับรองค่ะทุกคนสำหรับลูกค้าที่มาพักเนาะจ้ะจองห้องพักค่ะพี่น้อง มานอนพักก็เอารถเข้ามาได้เนาะแต่ว่านักท่องเที่ยวต้องจอดรถไว้ข้างใน ข้างนอกพี่น้อง สวยค่ะ แดดแห้ง ท้องฟ้าสวย เดินเลาะบ่เบื่อค่ะพี่น้องไม่เบื่อเลยจริงๆทุกคน สนุกมากค่ะแต่ว่าน้อยบ่ได้เล่นน้ำเลยค่ะพี่น้องมาส้ม ชมวิวค่ะจักสิย้อนไปมองได้เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะวันนี้นักท่องเที่ยวหลายแห่ง
สำหรับคลิปเที่ยวทะเลเอาไว้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ น้ำอ้อยสวัสดีจ้า บ๊ายบาย